มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอาแล้วค่ะ สมาชิกคนแรกของไทเทเนียม อันฟอลไอจี เวย์ ไทเทเนียม หลังมีดราม่าล่าสุด ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ เวย์ ไทเทเนียม ได้โพสต์สตอรี่ผ่านทาง อินสตาแกรม ระบุข้อความภาษาอังกฤษที่แชร์เอาไว้ก่อนหน้านี้ บอกว่า วันที่ยากลำบากนี่แหละ จะทำให้เห็นว่าใครคือครอบครัวจริง ใครคือเพื่อนแท้ ใครคือคู่ชีวิต และใครคือเพียงคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเท่านั้น ขณะเดียวกัน อินสตาแกรม ของทั้งเวย์ ไทเทเนียม แล้วก็เดย์ ไทเทเนียม ต่าง unfollow กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า หรือข้อความดังกล่าวเกี่ยวข้องกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ